สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียอีกแล้วครับ ใครสนใจในเกมบาคาร่าสามารถติดตามกันได้เลยฮะผ่านช่องทางเฮียบอยบาคาร่ากันครับ มาครับวันนี้ก็จะเล่นเกมในค่ายเจสซี่บาคาร่ากันนะครับ มาแล้วครับ จัดไปตัวแรกเลยครับ วันนี้เฮียขออนุญาตเล่นองหนึ่งครับเล่นองแรกไปเลยครับวันนี้นะ เรามีทุนน้อยๆเราก็เล่นได้ครับเฮียก็มีทุน 7,000 กว่าบาทครับ มาดูครับวันนี้ว่าสูตรฟรีครับวิธี มาดูครับว่าสูตรของเฮียครับวิธีการเล่นของเฮียครับจะนำเราบวกกันกี่ไม้จะนำกำไรกันได้กี่บาทครับ รอสัญญาณสักแป๊บหนึ่งครับ มาแล้วครับ ไม้นี้มาดูกันก่อนครับ อยากได้สูตรฟรีครับ
No more bets.
แอดมาที่ลิงก์ของเฮียได้เลยครับ ใครเล่นไม่เป็นครับเฮียยินดีสอนให้ด้วยนะ สมัครกับเฮียวันนี้ครับฟรีโบนัสไปเลยครับใครสนใจครับแอดลิงก์มาที่ของเฮียได้เลยครับ @boy55 ครับ มาครับไม้แรกของเราครับ ใส่ไปครับ ใส่ไปที่แดงหรือแบงเกอร์ครับไม้นี้นะมาลุ้นกันครับไม้แรกของเราว่าจะเป็นอย่างไรครับ เปิดมาก่อนอีหมวย
No more bets.
มาได้7มาครับของเราของมันอกมา ของมัน3แต้มครับของเรายังไงของเรายังไง7แต้มสวยครับถือว่าสวยอยู่ สวยครับมาแรกบัวมาครับ ในช่วงโควิดครับในช่วงระบาดแบบนี้ครับใครอยากมีตังค์ใช้ครับแอดมาหาเฮียได้เลยครับสมัครกับเฮียครับให้โบนัสฟรีด้วยนะฮะ ไม้แรกก็บวกบออย่างสวยแล้วครับ มาไม้ต่อไปครับ ใส่ไปครับแบงเกอร์หรือแดงฮะ เล่นไม่ยากครับเกมมาก็ได้เล่นไม่ยากครับเล่นตามสูตรของเฮียครับแนวคิดของเฮีย ครับรับรองบวกทุกวันครับรับรองบวกทุกคนครับใครสนใจครับแอดลิงก์มาได้เลยครับ
No more bets.
@boy55 ครับตามด้านล่างเนี่ยฮะป๊อก9อีกแล้วครับเห็นไหมฮะ ป๊อกมาบวกมา2ไม้ติดแล้วครับ ใครสนใจครับ รีบแอดมาหาเฮียได้เลยครับ มาครับมาที่3ของเราฮะ ก็ใส่ไปที่ number หรือ player ครับ ในการทำกำไรของเราครับ ไม่ต้อง ระบบลบไม้ฮะ ได้วันละ 500 บาท 200 บาทก็พอฮะ
No more bets.
รับรองว่าสูตรตัวนี้จะทำกำไรให้คุณอย่างดีฮะ5แต้มครับของเราครับของมันครับ ของมัน5อยู่ครับ จั่วดีไม่ดี6แต้มครับ6แต้มก็บวกได้ครับเห็นไหมครับโอ้ บวกมา3ไม้ติดแล้วครับดีไม่ดีครับดูกันเอาเองนะครับสูตรตัวนี้ครับใครสนใจก็อยากได้ฮะแอดมาที่ลิงก์ของเฮียได้เลยครับ @boy55 ครับ สมัครกับเฮียตัวนี้ครับรับโบนัสฟรีไปเลยครับ มาวางกันต่อครับ มาใส่กันต่อครับมาที่4ของเราฮะ มาลุ้นครับเปิดมาอีหมวย มานี้ก็ขอบวก อีกนะครับขอบวกฮะ
No more bets.
ของเรา9มาแล้วครับโอกาสสูงครับโอกาสสูงครับของเรายังไงครับ ปอก9ครับชนะอีกแล้วครับ ของมันปอก8ก็ไม่ได้แดกกูหรอกโอ้โหครับ4ไม้ด้วยครับ ดีไม่ดีครับดูกันเอาเองเห็นไหมครับ ช่วงนี้อยากได้ตังใจแบบนี้ครับเข้ามาหาเฮียได้เลยครับแอดมาครับบอย55ครับ รับรองว่า เงินเข้ากระเป๋าแบบรัวๆครับทำกำไรได้ทุกวันเลยครับสูตรตัวนี้ครับใช้ฟรีตลอดชีพเลยครับโอ้โหพูดง่ายๆนะ อ๋อพูดมากลืมวางครับอ๋อใส่ไปก่อน ไม้นี้ไม่ค่อยมั่นใจครับอ๋อใส่ไปก่อน ใส่น้อยๆไปก่อนนะไม่ไหนที่เราไม่มั่นใจครับใส่น้อยๆครับไม่ไหนที่เรามั่นใจ ครับใส่เยอะๆไปเลยครับ
No more bets.
มาดูกันก่อนครับของเรา3แต้มครับของมัน ของมัน7ครับของเราใบที่3ยังไง โอ้6แต้มก็ไม่เป็นไรครับใส่น้อยๆครับ อ๋อบอกแล้วครับไม้นี้ไม่มั่นใจครับ ไม้ไหนที่เราไม่มั่นใจครับข้ามไปก็ได้ครับหรือใส่ไปน้อยๆครับเผื่อฟุกนะครับ ตรงนี้ครับเนี่ยได้กำไร800 บาทแล้วครับเห็นไหมฮะ มาใส่กันต่อครับมาใส่กันต่อครับใส่ไปที่แดงหรือเบงเกอร์ครับ ได้กำไรไม่ต้องเยอะครับได้กำไรวัน500 บาท600 บาทก็พอครับ เพราะสูตรตัวนี้ ทำกำไรได้จริงครับ
No more bets.
มาดูกันครับไม้นี้ยังไงนะ7แต้มครับสวยอยู่แล้วครับ โอ้โหมันเสือจั่วดีครับไม่เป็นไรฮะมันเสือจั่วดีก็ไม่เป็นไรครับ เอาละครับวันนี้เฮียก็ได้กำไรแล้วครับวันนี้เฮียก็ได้กำไร600 บาทครับใครสนใจสูตรฟรีจากเฮียครับ แอดมาที่ลิงก์ของเฮียได้เลยครับ @boy55 ครับใครสมัครกับเฮียตอนนี้ครับรับโบนัสเงินสดฟรีไปเลยนะฮะ วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เฮียด้วยครับ โอเคนะครับเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ